ยังลงสีแสงเงาแบบนี้อยู่อีกเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการลงสีแสงเงาฉบับคนขี้เกียจวาดรูป
เตรียมรูปที่เราวาดไว้เลย โดยลงสีพื้นก่อน วางแผนการลงแสงเงา โดยให้แสงเข้าบริเวณตรงกลางรูปภาพ เพิ่ม layer ใหม่ เลือกโหมด Multiply ตรงนี้เลย ตัวนี้จะเป็นสีม่วง จากนั้นก็เปิดโหมด Mask เพื่อให้เวลาลบสีจะไม่เพี้ยน จากนั้นก็ใช้ brush หัวใหญ่ลบบริเวณตรงที่เราไม่โดนแสง จากนั้นก็เติมเงาไปใน layer เดิมเลย สร้าง layer ใหม่ เพื่อเพิ่มเติมแสงไฟ โดยจะใช้ airbrush หัวใหญ่แล้วก็ใช้สีให้อ่อนมากๆ ตามนี้เลย ถ้าสีเข้มเกินไปก็ปรับลดความโปร่งใสได้ตามชอบเลย ส่วนตรงนี้จะเพิ่ม layer ใหม่ โดยใช้สีขาววาดบริเวณที่ให้โดนแสงเพื่อให้ภาพเงาขึ้น จากนั้นก็เก็บรายละเอียดให้สวยงาม ดูเพลินๆไปกันเลยเพื่อนๆ เสร็จแล้ว